สวัสดีครับ ช่องน้อง ป๋อง ชินวุฒิ ลําเพลิน show OFFICIAL นะครับ โอ้ย วันนี้เรามาเจอใครครับเนี่ย โอ้ย
ยูทูบเบอร์คือมาทางพี่เบิร์ด
พระเอกเอาบัดนี้เขามัน
สวัสดีพี่หมอนค่ะ
อ๋อ
ช่วยหานี่
สวัสดีค่ะเขา
สวัสดีครับ
เขาต้องเดี๋ยววงเขามันเดินด้วย
เอา
YouTube เด้เขาก็ต้องซอยกันดันบ้องหันไล่หนูกลับผู้เดียวได้บัดนี้สิไล่เบิดบ่เอานี่บ่แต่วงสองบ่ได้นี่
นะ เออ
สวัสดีครับพี่หมอน
อยู่นี่
อ่าไม่ต้องไล่ดอกเดี๋ยวไปเอง
ฮะอะไรนะ
บอกบ่เบิด
ขออนุญาต
เขา
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะคะ
ทีมเขาสู่บ่ไหวแล้ว เพราะว่าเขามีอยู่สองคน
อ้าวพ่อช่วยหลานเนี่ยก็ได้นี่
ให้สัมผัสแน่
พระเอก พระเอกเอกน้อง
อีพอ
ตอนแข่งยังมาเลย
คู่เริ่มบ่เริ่มบ่ซอยแล้ว
ไหน
ได้ค่ะสัมผัสยัง
สัมผัส
ถึกหลุม
บอกให้ทายเนี่ย
เอา
อืมอยากได้อันนั่นน่ะ
บอกผิด ให้ทายเนี่ย
นี่
สัมผัสต้องมีแนวถามดิ
อยากได้อันนี้
อ๋อ มีอยู่ เดี๋ยวเอามาให้ มันอยู่ทั้งรถอยู่ทั้งรถ
อยู่ใส่ ไปเอาปะ
อยากได้สติกเกอร์
สติกเกอร์เหรอ
ถ่ายอยู่นี่เด้อ
บ่สั่นเฮา
ครับ
ย่างมาน้ำกันบ่
ไปนำกัน
เบิ่มไปเป็น
ขอ
ไป
พวกบ่
ขอด้วยได้ไหมคะ
มาพ่อเอก
พ่อเอกปะพ่อเอก
อยากได้สติกเกอร์
สรุปว่ารถเราจะเป็น
ไม่ยังเนี่ย
เจ๊พึ่ง
มา
เออขาน้ำขาท้อง
ปลาด
นี่ดิ
บ่เป็นปลาลูกคอก
จะพูดอยู่ว่าวันว่า
ช่างนับกันลุมลำลุมลำ
อันนี้เหรอ
อันนี้พ่อเอกขับมาจะศรีสะเกษด้วยนะเนี่ยท่านนี่บอกค่ะ
นี่
เบิดวงไปเนี่ยฮะ
เกเราไปติดให้หลังเกโทรศัพท์มานะ
คลิปนี้เราก็สิบ่ได้เว้านะครับ เพราะว่าสิปล่อยให้พี่ๆเว้านะครับ เพราะปกติบ่ปกติ
บอกบอกคือกัน
ปกติพวกก็บ่ได้เว้าอยู่แล้วนะครับ <laughs> บ่เว้าอยู่แล้ว
ไปไม่ไกลใช่ไหมเพราะว่า
แม่แม่
ให้ให้เพิ่นเว้ากันเอานะครับ
รถจอดที่ที่ ยันยันยัน
อืม อืม
ขบวนแค่กัน
อืม
ไอตอนพาอยู่นี่บอก
มาเบิดเลย
น้องมาไหนเลย
มา
อืม
ยกเขา
อืม
มาเบิดเลยวะ มีกี่คนเนี่ย
คันไหนอ่ะ
ป้ามาเอาของดีบ้ารู้
อันนี้นะ
ของดีบ้า
อันนี้ อันนี้ของพ่อการชัยนะ
อมลึกกึปุ๋ย
ต่อแถวอย่างกันเนาะ
เอ้าทะเบียนนี่เฮ้ยทายทะเบียนทายทะเบียนเลยสิมาเขาบอกเลย
นะ นี่ไงมาแล้ว
มีหยังมาแจกเนาะวันนี้เนาะ
เอ
อะไรเนี่ย
อ
ขอบคุณนะคะ
เอียงนานา
น่ารักมาก
โอ้ยสติกเกอร์
ขอบคุณนะคะ
ค่ะเอาจากกัน
เอาสองอันเดี๋ยวบอกขอบคุณครับอีน่ารัก
ห้าร้อย
โอ้ย
โอ้
สองอันหาลอยเด้อ
อันละสองร้อยห้าสิบบ่
ต่อเดี๋ยวบ่นี่คือยังไง
นี่สองอันห้าร้อย
ห้าร้อยขอสแกนนะคะ
ห้าร้อยจ่ายสดเร็ว
เสมอเสมอ
สแกนสแกน
ทุกกันทุกคนเสมอกันก็คือสองอันห้าร้อย
สแกน
อืม
อันเดียวสี่ร้อยนะ
อันเดียวก็ห้าร้อย
คันเดียวสี่ร้อยสองคันห้าร้อย
อันเดียวคือสีแพง
หากินง่ายแฮง
เอา มา
เอาไปครบทุกคนบ่นี่
อันนี้ของใครก็ไม่รู้ไม่ใช่หรอ
โอ้
อ๋อ
ยอะไรอ่ะขอบคุณนะครับให้แล้วเห็นแล้วห้าร้อย
จักบาทนี่ ห้าร้อยเป็นคู่ต้องพันหนึ่งเนี่ยค่ะเพราะว่า
สแกนจ่ายได้ป่ะ
สแกนจ่ายได้
เป็นหมอได้จักบาทเป็นหมอ นี่นะครับ
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่นุกเกอร์ไปแอบ
อันนี้ไม่
อันนี้
ดูคลิปวันนั้น
ต้องเอาหรอกมัน
แต่แบบนี้คือโบโฟกัส
ทำไมไม่โฟกัสให้นะเออนี่
ค่ะ
โอ
สติกเก้อร์
อันนี้ได้จักอัน
ข่อยมาเมื่อยถังออกซิเจนเจ้าแค่อันนั้นคือจะถือถุงใช้น้ำเกียนี่ล่ะ
อ่า
ดู
ปาดเอาเครื่องนึงเอาพ่อละมั้ง
ทางออกซิเจน
บ่แม่นสิให้สามแต่ก็เลยสิดีใจได้หลายตัวนี้
เออเออ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเอาหลาย มีคนอยากได้หลาย
อ๋อ อันเขาก็ต้องไปให้เอออื
มันสิบ่พอกัน
โอ้
ม
โย 就是在这在你家的我
ด้วย อัน
哎呀
เข้าใจอยู่ภาษาต่างดาว
哎呀ป้าให้ซีเลยติหาลอยคือเก่าเซียนก็หาลอยเนาะ
โอ้ยสภาพมันเหม็นกุย
นะ
อีหยังล่ะ
นางเอกไหม
ไม่ยังล่ะ เอา
อะไรนะ
โอ้
มาปุ๊บมาปุ๊บเอาเลย
มาบุรถือกโลด
มาปุ๊บก็โดนปุ๊บ
จะเอา
โอ้ขอบคุณ
เลย
ไหมสติกเกอร์น่ะ
ครับ
ฮะป้อมแปม
ก็สิแบบว่าคุยมาคุยมาแตะใจอันเจ้ากับเจียวน้ำมู
เว้ย
รับรับ
อยู่ติเอา
เอาเปล่า
สติกเกอร์น้องอุ๋งอิงนะครับ
เออมันสิเหยอะผู้ชายสิบ่หลงชอบพี่
อืม
โอ้ยมัน
เอามาเหยียบขอได้ละ
เท่าไหร่อุ๋งอิงบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมีนม
เท่าไหร่สำหรับปอมแปม
มีนมตัวน้อยเขาดับเนาะ
หาร้อยสแกนจ่ายเร็วๆ
รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ วันที่สิบเก้ายี่สิบเจอกันนะสิเบิร์ดก่อนหนูว่า
เบิร์ด
ค่ะเดี๋ยวเท่าไหร่นี่ไหลมาเท่าไหร่เท่าไหร่
หูบ่นี่
หาร้อย
เพิ่นบ่ได้แจกฟรีเด้น่ะ
หาร้อย
เออยิบเอาหลายๆเปียง
ห้าร้อยเด้น่ะ
อ๋อ
ยิบเอาหลายๆเปียง
ยืมแน่บริโภคเงินจะบาทมีเบิดตัวนี่จะบาทเอาไหนขอมือนะเอาสาบาทใจไม่ต้องเงิน
เอา
ใส่เบิ่งแน่
เปิดตัวยี่สิบบาท
โอ้สาบาทพระเอกสาบาท
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
เจ้าไม่ออกตัวนี้ล่ะเออ
บาท มันจิว่า
ใช่ล่ะ
ตัวไหนตัวไหน
ใช่ล่ะ
เอานันเปล่าปิดแล้ว
เอาปิง
สี่เจ็ดหนึ่ง
เออ
อืม
ปอมแปมบ่เคยอุบอยู่แล้ว ปอมแปมอีกแล้ว
เอา
สี่เจ็ดตลอด
เอา เอกกับบ่รู้เนาะล่ะ
คันอุ้งอิงเว้าหยัง อุ้งอิงเว้าหยังนี่คือ
ปอมแปมตลอด
ปอมแปมนี่ล่ะ อ๋อ มันบออกดอกสิบสามมันจะออกสามหนึ่งเออ
เออสามสิบเอ็ดเออสี่สิบหนึ่ง
มือนี่สี่เจ็ด
สี่เจ็ดหนึ่ง
อืม
หนึ่ง
แต่เต็ม
หาร้อยเด้เพราะว่าบางหันเราขายหาร้อย
เพื่อที่เพื่อที่ให้ซื้อสิบคูณสิบก็ที่เพิ่มเป็นยี่สิบคูณยี่สิบ
อ่าแซวผู้เบา
สู้นะครับ
เออ
อืม
เอาผู้เป็นของเฮาติ
เขาไม่ได้มีใจค่ะ
อืม
เขามีคนสั่งมากค่ะงงบอกเออ
แต่มันจะอยู่ไหมพ่อ
เขาเขารันกี่โมง
สติกเกอร์นี้ติดรถได้ไหมครับ
เพิ่นว่าทุ่ม
ได้ค่ะ
เมื่อวานก็ทุ่มนะ ที่นัดน่ะ
ก็เลยว่าสิบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังก็ติดยางรออ้อมดูมนี่ล่ะนึกว่ามันสิค่ำ
แต่ว่าหกโมงนะคะพอกันช่องการใช้ลำเพลิน OFFICIAL นะคะ
แม่นแม่นค่ะ เจอกันกับโปรแกรมคนสวย
เอา
อืม
อย่าไปทำเนี่ย
ไปน้ำแน่
ตัวอันสัตว์
ไปทำแน่ไอ้มันจะมีสองหนึ่งที่แบบบ่พอบ่ปากเลย
บ่เป่าบ่ปากเลยแมนยืนนิ่ง
แม่น
ๆ เลย หนานิ่ง ทำทำทำพ่อเอกในเลยจากหน้าที่หน่อย
ไปหน้าที่ละบ่
อีกหนึ่งนาที
เอาไปเองให้ภาพบรรยาย
คาแรคเตอร์
เจ้าหูบอทุ่มข่อยไปหาเจ้าหอดเฮียนเจ้าเลยเด้แต่ว่าเฮียนเจ้าน่ะน้ำท่วม
ไปบ่ได้
ข่อยได้อ้อมไปเร็ว
คันแม่นความ คันแม่นความหักก็คือสิไปบ่หอดเขาดอก
เยอะกับมาหานี่ละล่
ผ่านบ่หอดนะ
เออเข้าขามคล้องไปหอดแล้วเด้แต่ว่าเธอ
ะ เนาะ ซุมนี่มุนมาบัดนี้แล่นแตกหกแตกเสียไหม
อยู่เนี่ยนะ
อันทางหมุนเพิ่นก็มีฮอดอันนั้นยังก็หมดแหมคันว่าซั่น
เอ้าตกน้ำเกือบกับเปียกเพลงผู้ใดเพลงผู้ใดเพลงไผอยากเพลงใด
อันนี้ช่วงแรกท่านได้จบ
ช่วงแรกช่วงแรก
โอ้บ้านในหอดอยากเจอช่วง
สวัสดีค่ะปามด
เอาขึ้นได้หอบสัตว์
เฮ้ยป้าป๋าไหนไปไต้หวันมีอะไรมาฝากลูกเต้า
ป้า เพิ่นบ่ทันได้รับมือนี่อย่าเฝ้าหอบสัตว์ค่ะ
ทำไมมันเป็นยังไง ไหนเล่าสิปามด
ป้าเอาศาสตร์ไปปูนาห้านบ่ค่ะบ่แม่นวันที่สิบเก้าสิบเก้าเพิ่นมีโต๊ะให้อยู่ป้าจองโต๊ะเลย ไม่ไม่ไม่ต้องใช้ศาสตร์ไม่ต้องใช้เสือป้าวันที่สิบเก้ามีโต๊ะจีนป้าถ้าเข้าไปจองโต๊ะเลยนะ
โต๊ะจริง มีโต๊ะจริงนะ
ในเพจนะป้านะ
ครับผมครับคุณนายครับ
อืม
ป้าเข้าไปจองเลยนะในเพจสาวน้อยนะป้านะ
ขั้นผู้ใดอยากงามไปอยู่ไกลป๋าหมดแต่ละทีอะ
ฟังๆนะครับคลิปนี้ตามเข้าไปสอบครับ
ตัด
ขอบคุณนะคะ
บ้านเราไปสอบ
คืออะไรกันเนี่ย
เออให้มันนะเอาไปให้มันนะ
ขอบคุณนะครับน้องอุ๋งอิง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวตามไปนะ
เจอกัน
โอเคครับ
อืมอ๋อ อืม
ได้ยังครบยัง
สวยแฮงสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละจบอยู่ตรงนี้แหละแล้วคลิปก็ครับสวัสดีครับผม
น้องแพงได้คนละสอง
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยเด้อครับ เด้อบ๊ายบายครับ
ห้าร้อยเลย.